Is Branda Me สอนคุณให้เป็นแบรนด์ ข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณเป็นแบรนด์ไม่สำเร็จ ในการที่คุณจะสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์นั้นน่ะ ในตอนที่คุณเริ่มต้นน่ะ คุณอาจจะมีคำถามหรือมีข้อสงสัยว่าฉันจะทำได้หรอ ฉันจะสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ได้หรอ คุณรู้ไหมคะว่าคำถามเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าในใจลึกๆของคุณน่ะ คุณเกิดความกลัวค่ะ กลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่ามันจะผิดพลาด กลัวว่ามันจะล้มเหลว และที่สำคัญคุณไม่เชื่อว่าการที่คุณลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์เนี่ย จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณไม่เชื่อมันมากพอ หากวันนี้คุณต้องการสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวไปให้ได้ คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดไปให้ได้ คุณจะต้องเข้าใจว่าทุกความผิดพลาดของคุณน่ะ ที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพราะทุกครั้งที่คุณผิดพลาด คุณจะถามตัวเองว่ามันมีวิธีการไหนนะ ที่จะทำให้ฉันเติบโตขึ้น มันมีวิธีการไหนนะ ที่จะทำให้ฉันประสบความสำเร็จตามที่ฉันต้องการ เช่นการทำสบู่ ถ้าวันนี้คุณทำสบู่ไม่ได้ แล้วคุณเรียนรู้และลงมือทำ ครั้งแรกไม่สำเร็จ คุณจะหาวิธีการทำครั้งต่อไปว่ามันจะมีวิธีการไหนนะ ที่ฉันจะทำสำเร็จได้ในครั้งต่อไป ทุกความผิดพลาดของคุณมันคือสัญญาณว่าคุณกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง ข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือความกลัวค่ะ คุณกลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าฉันไม่เก่งพอที่จะสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ฉันไม่เก่งพอที่จะลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ แล้วคุณก็ผ่านว่าไม่ทงไม่ทำแล้วแบรนด์บงแบรนด์ฉันไม่เอาแล้ว นั่นเป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณไม่มีแรงจูงใจมากพอที่จะสร้างตัวเองมาให้เป็นแบรนด์ และแรงจูงใจที่จะทำให้คุณลงมือทำมันคืออะไร มันก็คือความเชื่อมั่นในตัวเองไงคะ ถ้าคุณมีเหตุผลมากมายที่จะไม่ลงมือทำ เช่น ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีความรู้ ไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เหตุผลเดียวที่คุณจะต้องมี นั่นก็คือเหตุผลที่คุณจะต้องทำค่ะ ลงมือทำ อะไรก็ตามที่คุณว่ารู้ว่าคุณควรทำ คุณจงลงมือทำค่ะ คุณต้องเชื่อว่าคุณควรทำ คุณต้องทำให้ตัวเองเป็นแบรนด์ให้ได้ เมื่อคุณเริ่มคุณจะเติบโต คุณจะแตกต่างจากคนอื่น คุณจะแซงหน้าคนอื่น คุณลองให้คำมั่นสัญญากับตัวเองดูนะคะว่าจะเริ่มต้นลงมือทำ จะเริ่มต้นสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ แล้วอยู่กับมันสัก 12 เดือน ถ้าคุณลงมือทำตามนี้คุณจะหลงรักมัน คุณจะหลงรักวิธีการนี้ แล้วเมื่อคุณมองย้อนกลับไปตอนสิ้นปีเนี่ย คุณจะเห็นว่าคุณมาไกลขนาดไหน การที่คุณ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์เนี่ย นั่นเพราะว่าคุณไม่มีแรงจูงใจมากพอ ก็เท่านั้นเอง คุณลองสร้างแรงจูงใจซิว่าการที่ฉันลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์อ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จขนาดไหน คุณจะมีชื่อเสียงขนาดไหน คุณจะมีรายได้มากขนาดไหน ถ้าคุณมีแรงจูงใจมากพอ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ทำ ลงมือทำเดี๋ยวนี้ อะไรก็ตามที่คุณว่ารู้ว่าคุณต้องทำ จงลงมือทำค่ะ เพราะแรงจูงใจเดียวของคุณก็คือ คุณเกิดมาเพื่อเป็นแบรนด์เท่านั้นค่ะ